โอ้โหพี่น้องเบิ้ลนะครับ คนหลั่งไหลมาเที่ยวงาน Pride ครับ Bangkok Pride Festival ปี 2024 ครับนี่ครับ โอ้โห มาอย่างเยอะเนาะ ปีนี้สุดยิ่งใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับเต็มครับคนก็หลั่งไหลเข้าห้างสยามพารากอนครับนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ เยอะจริงๆด้านนี้ก็เป็นฮุนไดครับ เป็นฮุนไดรถสีลุงโอ้โหงามเด้พี่น้องรถสีลุงนี่ครับ ฮุนไดไอออนิกไฟครับ Drive to Love ด้านนี้คนก็เต้พี่น้องเบิร์นะครับป๊อดน้องนี่ครับ Drag Bangkok Drag แปลว่าอะไรเนาะครับ Drag โอ้โห นี่คือห้างสยามพารากอนนะครับพี่น้อง ห้างสยามพารากอน นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกะกำลัง เข้าไปชมงานเนาะ แต่ด้านในไม่ขอเข้าไปนะครับเพราะว่าเพลงดังครับ <laughs> เข้าไปแล้วมีปัญหาแน่นอนครับ ด้านนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับพี่น้องเบื้องหน้าตาเป็นชาวจีนเนาะนี่ครับ ด้านพ้นเป็นสยามเซ็นเตอร์ครับ โอ้โห Drag Bangkok ครับ แต่เสียงเพลงดังครับไม่กล้าเข้าไป <laughs> เพิ่นก็เริ่มแห่ตอนบ่าย 2บ่าย 3เนาะแต่ตอนนี้ก็เป็นเวลา 13 นาฬิกากว่าๆครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับ สุดยิ่งใหญ่ Pride ก็แปลว่าความภาคภูมิใจเนาะ Bangkok Pride Festival ก็แปลว่า เทศกาลแห่งความภาคภูมิใจกรุงเทพมหานครปี 2024 นะครับ ที่คนทั้งโลกเพิ่นก็หลั่งไหลมากครับ นี่ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่ครับสุดยอดเนาะนี่ครับ ด้านนี้คนเต็มครับ ขอพามาชมนะครับ หวังว่าเพลงคงไม่ดังนะครับ <laughs> ยานพี่น้อง ยานเสียงเพลงครับ เดี๋ยวช่องมีปัญหาครับ นี่พี่น้องนะครับโอ้โห คนเต็มครับนี่ครับ แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับเพลงดัง <laughs> ก็ขอซูมครับ <laughs> โอ้โห เป็นสาวงามครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ งามเด้เนาะ <laughs>
ฝั่งซ้ายมือ จะเป็น
เรื่องงานพายนี่เมืองไทยคือเบอร์หนึ่งของเอเชียด้วยครับ เรื่องการจัดงานนี่ครับ คนก็หลั่งไหลมากครับทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาติครับพี่น้องนี่ครับเต็มเนาะนี่ครับ สุดยอดเนาะนี่ครับ โอ้โห ไม่อยากนึกภาพเลยเย็นนี้ครับพี่น้องแตกแน่นอนครับย่านนี้ครับ นี่ว้าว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  โอ้โห แต่ก็ไม่อยากถ่ายมากครับ กลัวช่องมีปัญหาครับ งามเด้ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ สุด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 นี่ครับ sorry sorry นี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับโอ้โห วันนี้แตกแน่นอนวันนี้แตกแน่นอน ทั้งห้างสยามพารากอนห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ MBK แตกแน่นอนครับ นี่ครับ อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆพี่น้องแต่ก็ กลัวมีปัญหาเนาะเพราะว่าเพิ่นกะ แต่งตัวแบบโป๊นะครับ <laughs> ก็ขอถ่ายไกลๆนะครับ เป็นชาวต่างชาติพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นทางเขาห้างสยามพารากอนครับ เยอะจริงๆ เอาได้มาแล้วก็ขอพามาชมเนาะ เป็น ด้านนี้ก็เป็นลุงกินน้ำพี่น้องนะครับเป็นลุงกินน้ำ สวยจริงๆครับลุงกินน้ำ โอ้โหพี่น้องครับลุงกินน้ำครับงามเด้ครับ ว้าวแบบโค้งๆครับ ลุงกินน้ำของห้างสยามพารากอนครับนี่ครับ โอ้โหน้องพี่น้อง คนหลายเพิ่งครับนี่ครับเต็มครับเพิ่นก็หลั่งไหลมากครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เยอะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มครับหอดพูดพี่น้องเลยนะครับ เนาะ ห้างก็ใหญ่โตตอนนี้ก็ดูคับแคบแล้วครับหลุยส์วิตตองด้านพูนครับนะครับ ด้านนี้ก็หลั่งไหลมากครับ โอ้โห เป็นห้างหรูห้างดังเนาะเป็นห้างที่ชาวต่างชาติเพื่อนก็ชอบมากครับเพราะว่าการไปกันมากก็ง่ายครับ อยู่เคอร์ BTS เนาะอยู่เคอร์ก็คืออยู่ใกล้นะครับ อันนี้กลายเป็นภาพบรรยากาศกอดกันแห่เนาะ
หนังวัวมันอยู่วัดเนี่ยหนังวัว
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการสร้างคลิปต่อไปเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำบายดีเด้อสวัสดีครับ